นะครับ ปีนี้ปังแน่นอนครับ
เออ โอเคครับ
มีดูจาก ดูจากรายละเอียดต่างๆงานโชว์ต่างๆ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอ้าวแต่ดนแล้วปีนี้ปีสองพันปีสองพันยี่สิบสาม
วิดีโอนี้เป็นวิดีโอย้อนหลังนะครับ
อืม
<chuckles>
วิดีโอ
ย้อน <chuckles> ย้อน ย้อนเวลา Time Machine <chuckles>
ย้อน ดิ
ไม่เป็นไรครับ เราเล่นมุกตลกขำ ๆ กันเนาะ
ได้ครับเป็นการรีแลกซ์ช่วงซ้อม
ใช่ ที่จริงแล้วไม่ได้อันนั้นเนาะ พี่ตั้งใจทำให้ตลกเนาะใช่
ใช่ เป็นเป็นมุกนะครับ เป็นมุกมันเป็นมุก
เราไปซีเรียสมากนะครับว่าตลกโปกฮาไม่ได้แล้วนี่
ใช่ครับ ใช
ใช่ไหม ใช่
่
เป็นมุกนะครับท่านผู้ชม พี่น้องแฟนคลับเอฟ ซี ทุกท่านเป็นมุกนะครับ
อืมใช่ครับ
ก็คือปีที่ ยี่สิบสาม นะครับ
เออ <chuckles>
ปังแน่นอนนะครับปีนี้
ปังแน่นอนนะครับแบบเวลาว่างอ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวทีฉากนะครับ
ืม
ระบบแสงสีเสียงและแล้วก็งาน้โชว์แดนเซอร์ทุกปีนี้บอกว่าบอกได้เลยว่าถ้าใครไม่ได้ชมปีนี้
โอ ปัง
ถ้าใครไม่ได้มาเปิดวง
อืม
พลาดมาก
โอ
ถือว่าเสียดายมา
้
กเพราะพวกเราพวกเราทีมงานศิลปินภูไทเต็มที่สุดๆครับ
โอ้ ทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ทุ่มเท
โอ้โฮ
สุดๆเลยครับ ปีนี้
โอ
ไม่ว่าจะทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุก
้
สคริปต์ดีจังดีครับสคริปต์ดี
คนตอนนี้
<laughs> อุ๊ย
มาก
พี่แบบพูดดีมากเลยอะ
ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนเต็มที่ให้กับทุ่มเทให้กับงานปีงานโชว์ปีนี้สุดๆเลยนะครับปีนี้
<laughs> โอ้ สุด ๆเลยใช่ไหมครับ?
ถ้าใครไม่ได้มาเปิดวงศิลปินภูไทบอกเลยว่าเสียดายแล้วก็พลาดมากเลยนะครับปีนี้
ใช่ไหมครับเปิดวงวันที่เท่าไรนะครับพี่?
เออแว่วๆมาเออแอบแอบกระซิบมาก็คือวันที่สองตุลานะครับ
โอ
ถ้าใครไม่ได้มานี่คือถือว่าพลาดมากบอกเลยว่าพลาดจริงๆ
้ เอ๊ย บอกโลเคชัน
เพราะ
ด้วยครับ ที่ไหนครับผม?
ที่บ้านพักศิลปินภูไทนะครับ
ศิลปินภูไทนะครับอืม
ตำบลทุ่งคลองอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
กาฬสินธุ์
บอกเลยว่าวันที่สองถ้าใครไม่ได้มาดูนี่ถือว่า <gasps> เสียดายมาก
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณมาก ๆเลยนะครับ
ครับ
ฝากช่องทางการติดตามของพี่หน่อยครับ เผื่อแฟน
ถ้า
ๆ อยากติดตามครับ
ถ้าใครอยากติดตามหรือให้กำลังใจเจมบอลนะครับ ก็คือสามารถติดตามได้ที่ Facebook นะครับ ก็คือเฟซมนุษย์หินใจอ่อนแอนะครับ
ว้าว
แล้วก็ ช่องทางช่องทางก็คือ Instagram ก็จะมีเจมบอลนะครับ เจมบอลเฉยๆนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากคร
ครั
บ บ๊ายบัาย
บ
นี่นะครับพี่ ๆ ก็กำลังซ้อมครับ เดี๋ยวเราไม่อยากกวน เดี๋ยวพี่ ๆ จะเสียสมาธิกันเนาะ เดี๋ยวเราให้กำลังใจไกล ๆ กันดีกว่า นี่นะครับผม พี่ก็กำลังซ้อมเต้นกันครับ เป็นช่วงเวลาพักกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันดีกว่า น้องแก้วทำอะไรครับ ไปไหน? <laughs> สวัสดีครับพี่แบงค์ เป็นไงบ้างครับ?
อันสุดท้าย
ว้า <laughs> อันนี้ท่านอนปกติเหรอครับ
ไม่แต่นอนยืดขา
อ๋อ ยืดขา เฮ้ย มีมี่ หวัดดีครับ น้องมีมี่นะครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ ไม่ใช่ ล้อเล่นนะครับ เป็นอะไรนะครับ
น้องยืดอยู่นะ น้องเวลา
<laughs> ไม่ได้มุกเปลือกหอย
เวลาเรายืดขายืดแล้วน้องก็ยืดด้วยเลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน้องน่ารักมากเลย นี่นะครับพี่ทิน นี่นะครับเพิ่ง wake up เลยเพิ่งตื่นเลย ออกจากห้องใหม่ๆสดๆ เราเราไม่อยากถ่ายนะครับ มัน มัน มันละเมิดสิทธิ เราเกรงใจมาก
มาละเมิดสิทธิแต่ว่าถือกล้องตามเราตลอดทุก
<laughs>
ทางที่เราย่างก้าว
เป็นไงบ้างครับพี่ทินเล่าวันเกิดหน่อยครับ เป็นไงบ้างปาร์ตี้
วันสำหรับวันเกิดเมื่อคืนรู้สึกว่าอบอุ่นและ happy มาก
อืม
ขอบคุณอ่า
แฟ
ผู้ support นะครับนั่นก็คือพี่สาวใจดีนะครับ
นๆอืม โอ้
แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อพ่อวีนะครับ แล้วก็บอสมาที่สนับสนุนเครื่องดื่ม
ครับ
แล้วก็
ว้าว
อ่าพระเอกนุโฮสลันแล้วก็พระเอกนุกเกอร์แล้วก็พระเอกเดียวสุทธินันท์นะครับ
โอ้
ที่อ่ามอบเครื่องดื่มให้กับเราในในช่วงหลังจากที่เราซ้อมรำเสร็จนะครับ
อืม
เมื่อคืนก็ถือว่ามีความสุขมากๆนะครับ
โอเคครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เขียนคำอวยพรเข้ามาในใต้คอมเมนต์ทุกท่านด้วยนะครับ
อื ม
พรไหนก็ขอให้กลับไปจาก <laughs> ว่ายังไงล่ะ
ร้อยเท่าพันเท่า
เออ ขอให้กลับไปสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับที่มาอวยพรให้ผมธีรากรนะครับขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณพี่ดินมากเลยนะครับ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปถามพี่ๆคนต่อไปกัน
สดใส สดใส
สดใสมาก นี่นะครับสวัสดีครับ พี่ซันทำอะไรอยู่ครับ เวลาพักฟังเพลงใช่ไหมครับ อุ๊ยอุ๊ยเพลงอะไรเฉลยไม่ได้ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาไปฝั่งนี้กันดีกว่า พี่ๆกำลังก่อสร้าง อุ้ย ติดตั้งเวทีในโดมนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะดูระยะห่างไกลๆกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันอันตรายได้ครับ ถ้าเรามาใกล้มาก เดี๋ยวเราจะให้กำลังใจพี่ๆนะครับ ไกลๆกันคือแบบต้องใช้แบบรถเครนรถอะไรแบบนี้เลยครับคือเวทีของเราปีนี้ก็คือใหญ่มาก แบบจัดหนักจัดเต็มมากสูงด้วย นี่นะครับ ทีมงานช่างก็กำลังทำเต็มที่ครับ เพื่อให้งานของเราออกมาปัง นี่นะ